กลับมากับรายการ Watch is it วันนี้เกิดจากความว้าวุ่นและความวู่วามกับนาฬิกาเรือนนี้ครับ ที่จะเอามาโชว์กับเพื่อนๆในรายการ Watch is it วันนี้ไม่มีอะไรอยู่ตรงหน้าเลยครับ เพราะอะไรนะหรอ เพราะว่ามาเป็นพัสดุอีกแล้วครับ มันมาแบบนี้ครับเพื่อนๆ มาเป็นกล่องขออนุญาตแกะไปกับเพื่อนๆพร้อมๆกันละกัน โชคดีมากครับว่ารอบนี้ผมจะได้เป็นคนแกะคนแรก เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรแกใจดีครับ แกไม่แกไม่แกะฮะ ผมก็เลยได้เป็นคนแรกที่ได้แกะอ่าเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยครับ ขออนุญาตวางไว้ข้างล่างก่อน ดูจากกล่องภายนอกครับ ก็เป็นกล่องคาร์ตันแล้วก็มีตัวเลข หนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง ให้ผมเดานะ เนื่องจากว่านาฬิการุ่นนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อย เรือนครับ เวอร์ชันหนึ่งครับ เรือนที่ สี่สิบเอ็ด เดาเอาแบบทื่อๆดื้อๆก่อนแล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรรอผมอยู่ เนื่องจากว่าเป็นครั้งแรกที่ได้แกะไปพร้อมกันกับเพื่อนๆ โอ้โห นี่มันกล่องขนมชัดๆ กับนาฬิกาที่ชื่อว่า Kintoshi Kyoto อ่าโลโก้อยู่ตรงนี้ครับ Kintoshi Kyoto เดี๋ยวขอพินิจพิจารณาจากทั้งหมดก่อนนะ เห็นลายรูปเกลียวคลื่นครับ โอเค เหมือนด้านหน้า ด้านข้างเขียน Kintoshi Kyoto ดอท คอม ปกติเนี่ยอยากจะเล่าเรื่องของประวัติให้กับเพื่อนๆฟังครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นนาฬิกาที่ ไม่มีประวัติ เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ย เห็นใน ไอ จี ครับ เตะตาขึ้นมาว่า เอ๊ะ นาฬิกาอะไร พยายามหาข้อมูลครับว่าเจ้าของแบรนด์คือใคร ทำอะไรที่ไหนยังไง มันไม่มี information เลยครับ แล้วแม้กระทั่งทุกวันนี้เนี่ย ก็มี information น้อยมาก บอกแค่ว่ามันมี inspiration มาจากศาสตร์แห่งการทำเครื่องปั้นดินเผาในญี่ปุ่น มาดูกันครับว่าข้างในกล่องนี้มีอะไรบ้าง โอ้ เปิดมาตกใจโอ้มีความเป็นญี่ปุ่นจ๋าๆมากเลยนะ ถ้าเพื่อนๆเคยซื้อขนมที่ญี่ปุ่นนะ มันคืออารมณ์นี้เลย ห่อแล้วห่ออีก นาฬิกาฉันอยู่กล่องไหน เอาไงก่อนดีวะ เออหรือว่ามันเป็นขนมเซมเบ้ เออ ชัวร์เลยว่ะเนี่ยแม่งขนมเซมเบ้ อันนี้คืออะไร อ่า ในซองมีซอง อ่ะ นี่มีชื่อผมด้วย อ่า มีบอกโมเดลนะว่ารุ่นอะไร ญี่ปุ่นจ๋าๆมาเลย ไปต่อมีอะไรมาให้อีก มีเครื่องรางเหรอ อ๋อเป็น อ่า โอเค เขาเรียกว่าใบปลิวแล้วกันนะ พร้อมกับ ของที่ระทึกเป็นที่ห้อยมือถือ อ่า โอเค แล้วก็นาฬิกา แม่ มีรูปนาฬิกาให้ดูด้วย แล้วก็บอกคู่มือวิธีการตั้ง เอ่อ อันนี้เป็นประวัติแล้วกัน ถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ก็จะได้เห็นแบบนี้แหละ ไปต่อ ผ้าเช็ดแว่น เอ้ย ไม่ใช่ ผ้าเช็ดนาฬิกา อ่ะ ไปต่อ อันนี้กล่องอะไรเนี่ย กล่อง กล่องนาฬิกาหรือเปล่านะ หรือว่าอะไรวะเนี่ย อ๋อ ครับผม ได้ถ้วยชามาหนึ่งใบฮะ ตกลงผมซื้ออะไรเนี่ย สวยเนาะ ซื้อนาฬิกาได้ถ้วยชาว่ะ และแล้วนาฬิกาก็อยู่ในกล่องนี้นี่เอง โอเค ห่อในห่อในห่ออีกทีนึง เปิดออกมาแล้วครับ แม่ มันไม่ให้เจอนาฬิกาง่ายๆจริงๆนะ นี่เรา unpack กันมาสักสามรอบแล้วนะครับ แทนที่เราจะได้เห็นนาฬิกาเนี่ย ประวัติมันแทบจะไม่มีเลยต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่มีประวัติน้อยมากจริงๆครับ ผมพยายาม search ว่าใครเป็นเจ้าของ inspiration จากใครอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มี information เลยนะ แม้กระทั่งในเว็บไซต์เนี่ยก็ไม่มีครับ ได้แต่บอกว่านาฬิกานี้อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ได้ inspiration มาจากการทำ porcelain การทำเครื่องปั้นดินเผาในญี่ปุ่นนะครับ โดยใช้ชื่อว่าคิโยมิสึยากิ ซึ่งเป็นวิธีการทำเครื่องปั้นดินเผาในญี่ปุ่นนะครับมาดูกันครับว่าเราจะเจออะไรอยู่ข้างใน โอ้ กว่าจะถึงนาฬิกานี่เล่นเอาเหนื่อยเลยนะ เพราะแกะกันไม่หยุด นาฬิกามาในรูปแบบ sizing สามสิบเจ็ดมิลลิเมตรมาพร้อมคู่กับสายหนังสายหนังสีดำ เดี๋ยวเราแกะกันดูครับว่าเป็นยังไงปึ๊บ ตัวนาฬิกามีขนาด สามสิบเจ็ดมิลลิเมตรถามว่าใหญ่ไหมไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นนาฬิกา สอง เข็มครึ่งนะครับ ชั่วโมงนาทีแล้วก็ sub-dial อยู่ข้างล่างตรงที่ตำแหน่ง หก นาฬิกา เพราะฉะนั้นถ้าเรามองจากด้านบนนะครับ แกะไปพร้อมๆกันนะ จะได้เห็นอ่าโอ้โห น่าร้ายกาจคือ feeling ของผมหลังจากที่ได้เห็นนาฬิกาเรือนนี้เนี่ย ตอนเห็นในรูปก็รู้สึกว่าเออสวยดี ไอ้มิติของหน้ากระเบื้องเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แบบเกิดเอฟเฟกต์ที่มันเป็นวงโดนัทอย่างนี้จริงๆ ปรากฏว่าของจริงมันเป็นแฮะ คือช่วงของหลักชั่วโมงเนี่ยที่ใช้ตัวอักษรที่เป็นเลขอาราบิกแนวเบียเก้เนี่ยมันดูเหมือนมันลอยขึ้นมา แล้วก็มีขอบที่ค่อนข้างชัดเจนทำให้ตรงกลาง center เนี่ยที่มันเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับมันดูสวยงามขึ้นแล้วก็ยกตัวของแบรนด์เนี่ยให้ชัดเจนมากขึ้น ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเข็มหรือว่าตัวเลขเนี่ยเป็นสีเงินค่อนข้างเป็นการขัดเงาที่สวยงามมากนะอ่ะมาเรามาดูภาพรวมก่อนก่อนที่จะไปเจาะลึกในรายละเอียด ภาพรวมนะครับ เม็ดมะยมค่อนข้างที่จะใหญ่มาก แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้าง smooth กับเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง auto เอส ดับเบิลยู สองหกหนึ่ง เข้าใจว่าเป็นซิลิต้าแหละนะครับ ข้างหลังก็คือบอกเลย automatic ยี่สิบเอ็ด จิวกันน้ำ สามสิบ เมตร แล้วก็เป็นกระจก sapphire ก็บอกรหัสรุ่นนะครับว่าเป็นเป็นเครื่องรุ่นอะไรยังไง ของตัวเรือนน่าจะเป็น Serial Number ด้านล่างนะครับ ตรงกับใบเมื่อเมื่อสักครู่ แล้วก็สายเป็นยี่สิบ สิบหก นะครับ มี Quick Release ตัวเรือนหนา สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าไม่ไม่บางไม่หนานะครับ เนื่องจากว่ามีส่วนของกระจก sapphire ด้วยนะครับ แล้วก็มีการขัดตัวเรือนด้านข้างเป็น hairline แบบด้าน แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบเงา ก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น ความน่าสนใจของผมก็คือว่าผมเนี่ยค่อนข้างชอบนาฬิกา สอง เข็มครึ่งที่ตัวเข็มนะครับ มันเป็นรูปใบไม้อ่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเข็มรูปใบไม้ แล้วมันโค้งไป พอไปถึงตรงหลักของนาทีเนี่ยมันโค้งลงครับ ดูนะครับ ตรงเนี้ยมันโค้งลงอ่ามันก็เลยทำให้การอ่านค่าเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีอ่าเดี๋ยวผมตั้งไว้นี่ สิบนาฬิกาสิบนาที จังหวะเดียวง่ายๆเลยครับ แล้วก็ sub dial เป็นแบบแกะลายลงไปเป็นวงกลม คล้ายๆกับก้นหอยเนาะซึ่งแตกต่าง ส่วนชิ้นใหญ่เนี่ยเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่ว่าด้วยเทคนิคที่ว่ามานะครับ กับตรงกลางเนี่ยเป็นโลหะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความขัดแย้ง เรียกว่าใช้คำว่ามี contrast ที่สูงแล้วกัน ดูนะครับ หลังจากที่เราตั้งเวลาเป็น สิบโมงสิบ นาทีแล้วเนี่ย เราจะเห็นนาฬิกามันยิ้มให้เลยนะ โอ้โห สวยจริงๆ ขึ้นลานได้ค่อนข้างนุ่มนวลมาก สายหนังสีดำเข้ากับนาฬิกาพอสมควร คือเนื่องจากว่าสีน้ำเงินนะ เวลาที่มันไปกับสีดำบางทีเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยเข้า ความรู้สึกผมนะที่มันเข้าจริงๆเนี่ย เพราะว่าไอ้ขอบตรงนี้ครับของวินาทีมันเป็นสีขาว แล้วเขาเดินเส้นตรงนี้เป็นสีขาว มันเลยมีความเชื่อมโยงของสีขาวจากโลโก้ สีขาวของหน้าปัดตรงนี้ แล้วก็สีขาวของเส้น มันเลยทำให้มีความกลมกลืนกัน มาถึงตอนนี้ข้างหลังก็เป็นฝาขันเกลียวธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นมากมายนะหัวเข็มขัดมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ตรงที่ว่ามีการใส่โลโก้ยี่ห้อลงไปด้วยที่ที่หัวเข็มขัด มีอยู่ตรงนี้ที่หัวเข็มขัดหน่อยหนึ่งเขียนว่า Kintoshi Kyoto ถ้าเพื่อนๆจะหาสายมาเปลี่ยนนะครับ ก็ให้หาสาย ยี่สิบ สิบหก จะได้ใช้กับ buckle เดิมได้ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่าพอมันอยู่บนข้อมือจริงๆเนี่ยไซส์ สามสิบเจ็ด มิลกับข้อประมาณสัก หก นิ้วเนี่ยมันรู้สึกยังไง นาฬิกา สามสิบเจ็ด มิล โอ้ เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ ผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะ เพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่ dress มากๆ dress จ๋าๆเลยนะ ไม่ตะโกนฮะ ไม่ตะโกนเลย เรียกว่า quiet luxury แต่ตอนนี้คือ quiet แม้แต่ชื่อแบรนด์ครับ เพราะหาไม่เจอว่าแบรนด์เนี้ยมีใครทำที่ไหนอะไรยังไง ณ ปัจจุบันนะครับทั้งร้อยเรือนนี้ขายไปหมดเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดมีการเปิดตัวสีใหม่เป็นสีเขียวที่ได้ inspiration มาจากไผ่ก็ขายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทั้งสองรุ่นเมื่อทำการขายและส่งมอบแล้ว ณ ปัจจุบันเจ้าของแบรนด์ก็ยังไม่เปิดเผยตัวตนครับ ซึ่งทำให้นักสะสมที่กำลังสนใจและอยากสะสม Kintoshi Kyoto อย่างงวยงงอยู่ครับว่าตกลงแล้วแบรนด์นี้มีที่มาที่ไปยังไง มันคือความลี้ลับที่นักสะสมยังหาไม่เจอว่าเจ้าของแบรนด์คือใคร ก็คงต้องมาดูกันต่อไปครับว่าในอนาคตจะมี information อะไรที่มากเพิ่มขึ้นกับนาฬิการาคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส หรือราวๆ หกหมื่น กว่าบาท ไม่รู้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม ภาพลักษณ์ทั้งหมดดูเป็นญี่ปุ่นมากๆ แต่ Country of Origin ทำจาก China ตอนที่ FedEx มาส่งผม บอกว่าพัสดุมาจากฮ่องกง หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนาฬิกาที่ผมนำมาฝากในรายการ Watch is It ถ้าชอบรายการของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับพวกเรา รอบหน้าผมจะนำนาฬิกาที่ถูกใจเพื่อนๆมากขึ้นมาโชว์เพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันครับกับรายการ Watch is It คือคือความรู้สึกพี่อะเวลาที่ส่องอะตัวที่มันเป็นพวกการขัดเงาอะมันควรจะต้องแบบเป็น black polish คือแบบมันเงาเสียจนเหมือนเป็นกระจกอะแต่อันนี้มันมีคราบหงุดหงิดหงุดหงิดครับ แต่ถามว่าถ้าดูแบบไม่เอา loupe ส่องเนี่ยสวยไหมเอ้ยดูดี แต่พอเอา loupe ส่องเนี่ยคิดว่าตัวตัวเลขทั้งหลายที่เขาตั้งใจทำมาเนี่ยมันก็คงตามราคาแหละแต่มันไปได้อีกมันไปได้มากกว่านี้ แต่ถ้ามันไปมากกว่านี้สงสัยกระเป๋าตังค์จะฉีกว่ะ นี่ขนาดขนาดนี้ยังแบบอึ้งๆอยู่เลยเนี่ย